คลิปนี้สนับสนุนโดย DeDo-Shop ร้านบริการขาย ID ไก่ตันแมพ Blox Fruits ที่การันตีความถูกอันดับต้นๆของประเทศไทย มาพร้อมกับ ID ไก่ตันที่ราคาเริ่มต้นสุดเร้าใจเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้น สิ้นสุดความกากพร้อมกลายเป็นเทพแห่ง Blox Fruits ได้แล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ dedoshop.net เอโย สวัสดีวัยรุ่นชาวไทยที่ชื่นชอบการหายใจทางตูดทุกๆคนทุกๆท่านนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Timber Champion ฮะ กลับมาอีกครั้งในรอบ 1 เดือนนะครับ ผมไม่ได้เล่นเจ้า map นี้เลย 1 เดือนนะครับ ก็แอบคิดถึงเหมือนกัน วันนี้ฮะเจ้า map ได้ทำการอัปเดตดินแดนใหม่เข้ามานะครับ ก็เลยจะลองเข้ามาเล่นดูสักหน่อยนะว่าเขาอัปเดตดินแดนอะไรกันเข้ามาบ้าง แต่ดูจากชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วถูกไหมว่าอัปเดตดินแดนนิวเคลียร์เข้ามาครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปตัดต้นไม้ในดินแดนนิวเคลียร์กัน ซึ่งในชีวิตจริงถ้าเกิดเราไปตัดเนี่ยเราน่าจะแห้งเอาซะก่อนนะผู้ชมฮะเพราะว่าในนิวเคลียร์เนี่ยมีสารกัมมันตรังสีที่ร้ายกาจมากๆซ่อนเอาไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะอยู่ใกล้ๆมัน แต่ในวันนี้ครับเรามากับเทพ BennySz ฮะไม่ต้องกลัวอยู่แล้วว่านิวเคลียร์นั้นจะร้ายแรงแค่ไหน ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ไปเล่นนอกรอบอะไรเลยนะครับตั้งแต่อัปเดต part ที่ 2 ซึ่ง part ที่ 2 เนี่ยเล่นไปเมื่อ 1 เดือนที่แล้วเลยนะ ก็เพราะฉะนั้นผมอาจจะหลงหลงลืมลืมอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเจ้า map นี้มี Battle Pass หรือว่า Season Pass ด้วยเหรอเนี่ย ถ้าเกิด Unlock All ราคา 400 Robux แต่ถ้าเกิดผมจะซื้อล่ะ ผมจะซื้อยังไงเอ่ย หรือว่า Unlock All ตรงนี้ได้เลยราคา 400 Robux เฮ้ย ถ้าเกิดทำได้ก็ขี้โกงเลยนะ ลองดูท่านผู้ชมฮะ มาถึงก็ <laughs> เอาเลยเหรอ โอเค เรียบร้อยครับ easy ได้สัตว์เลี้ยง Exclusive มา แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันมีแบบว่าพรีเมียมด้วยนะครับ แบบพรีเมียมเนี่ยต้องซื้ออีก 300 Robux โอเค โอเค ซื้อมา ซื้อมา มาถึงกระเทพทูเลย ซื้อเรียบร้อยครับ จังหวะนี้ นี่คือพรีเมียมเหรอเนี่ย อะไร <laughs> อะไรเนี่ย วัตถุดิบเหรอ โอ้โห ไม่ได้อยากได้เลย คืออยากได้สัตว์เลี้ยงซะมากกว่า และได้เจ้า โอ้ สัตว์เลี้ยงแบบเปิดเหรอ คูณเท่าไหร่กันบ้าง คูณ 20 ล้าน คูณเยอะมากท่านผู้ชมฮะ คูณ 20 ล้านเลย มาถึงก็เทพเลยเหรอเนี่ย <laughs> โอเค โอเค เรายังมีอีกฮะ รับมา รับมา เอาล่ะ ช่องสุดท้ายท่านผู้ชมฮะ เรียกได้ว่าใช้เวลาในการเคลมนานมาก และโอ้ Exclusive แบบ dragon เหรอ damage เท่าไหร่เอ่ย ว้าว damage 250 ล้าน คือมันไม่ใช่ damage สิ มันคือการคูณค่าเงินถูกไหมโอ้ ซึ่งอีกตัวหนึ่ง เอาเดี๋ยวก่อนนะ มันมี dragon ซึ่ง dragon คูณ 75 ล้าน แต่ว่าอันนี้ฮะ คูณ 250 ล้าน แต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ เจ้า map นี้สามารถที่จะทำเป็น golden ได้ โอเค รวมเป็น golden โอ้โได้มาเยอะจัดฮะท่านผู้ชมมันต้องรวมนะ แล้วก็พอกลายเป็น golden ครับ แน่นอนเลยว่า status คูณ 2 ขึ้นมา เฮ้ย ถือว่าใช้ได้เลยฮะ กด Equip Best มาเลย โอ้โห แค่เปิดคลิปมาเนี่ย ก็เรียกได้ว่าแทบจะตามคนอื่นเขาทันแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันฮะว่าเขาอัปเดตอะไรกันเข้ามาบ้างครับ ดินแดนล่าสุดที่ผมนั้นปลดล็อกไปก็คือดินแดนสวรรค์นะ ก็ปลดล็อกไปในคลิป EP ที่ 2 เลยมั้ง น่าจะใช่นะ แล้วก็อัปเดตถัดไปจากดินแดนสวรรค์ก็คือดินแดนนรกครับ ก็ต้องใช้เงินปลดล็อกที่ 10 DD coin โอเค ปลดล็อกมา ปลดล็อกเรียบร้อยฮะ แล้วก็ดินแดนที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนั่นก็คือดินแดนนิวเคลียร์ฮะ ต้องใช้เงินปลดล็อกที่ 200 TDE โอ้โห เดี๋ยวนะ หน่วยอะไรเนี่ย ทำไมมันไปไกลเหลือเกิน แต่เดี๋ยวขอดูก่อนฮะว่าขวานราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ฮะ ขวานแบบไฟฮะ ราคาเริ่มต้นที่ 100 DD โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่คือราคาเริ่มต้นใช่ไหมราคาเริ่มต้นก็แรงละ มาขอตัดต้นไม้ที่นรกดูหน่อยฮะว่าจะร้อนแรงหรือไม่ ซึ่งแน่นอนนะผู้ชมฮะว่าผมนั้นน่าจะได้เงินเยอะมาก เพราะว่ามีในเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่เป็นคูณเงินเยอะมากไงเดี๋ยวดูกันว่าถ้าเกิดตัดต้นนี้และได้เงินเท่าไหร่ออกมาที่ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นี่นะมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่นี่คืออะไรอะ่ะ เดี๋ยวนะ เป็นร้านขายขวดยาเหรอ อ๋อ เราสามารถที่จะเอาวัตถุดิบต่างๆ เนี่ยมา craft ขวดยาได้ครับ ซึ่งขวดยาเนี่ยก็จะมีขวดยาคูณ2 coin คูณ2 damage ขวดยา lucky โอ้โอเคโอเค map นี้ถือว่าดีฮะ และนี่คือต้นไม้อะไรเนี่ย <laughs> ต้นไม้แบบมีตาฮะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะ เลือด 11N เลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะ ขวานผมนั้นยังกระจอกเกินไปฮะ ที่จะตัดเจ้าต้นไม้ต้นเมื่อกี้นี้ คือขวานผมมัน damage น่าจะน้อยอ่ะท่านผู้ชม แต่โอเค เดี๋ยวเราจะได้ซื้อขวานใหม่แล้ว เอาละเขาบอกว่าผมสามารถที่จะซื้อเจ้าขวานไฟอันนี้ได้แล้วนะครับ ราคา 100 DD damage 1O เหรอ โอเค 1O เลยเหรอ 1O นี่คือมันเยอะแค่ไหนอะลองตัดต้นไม้ต้นเดิมฮะ โอ้ one shot เฮ้ย แบบนี้ถือว่าใช้ได้ท่านผู้ชมฮะ และก็แน่นอนท่านผู้ชมฮะ มาดินแดนใหม่ก็มีไข่ฟองใหม่ให้เปิดครับ เราจะลองเปิดดีไหมเปิดมาดูซิว่า status มันคูณเท่าไหร่กันบ้างฮะ ได้ Demon Bee มาผึ้งปีศาจจาก dark web คูณเท่าไหร่อ่ะ คูณ 650,000โอเค งั้นผมเลิกเปิดเลยแล้วกันนะ มันน้อยมากซื้อขวานอันถัดไปหน่อยครับ ขวานจากนรก ไม่ใช่สิ ต้องเป็นขวานอันนี้ท่านผู้ชมฮะ 12 TDD โอ้โห เดี๋ยวนะราคามันแพงจังเลยอ่ะ แค่พูดจำนวนหน่วยก็แอบเหนื่อยอยู่พอสมควรแล้วเนี่ย แต่เดี๋ยวท่านผู้ชมฮะ เจ้า map นี้มีออร่าให้ซื้อด้วยครับ คือมันน่าจะอัปเดตเข้ามานานแล้วแหละ แต่ว่าผมไม่รู้นะครับ ออร่าเนี่ยสามารถที่จะมาซื้อได้ที่ดินแดน volcano นะครับ ก็ teleport มาได้เลย แล้วก็มันจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อออร่าได้ การซื้อออร่าเนี่ยจะทำการคูณเงินให้กับเรานะ โอเค งั้นผมซื้อแบบรัวๆเลยแล้วกัน เพราะว่าผมมีเพชรเยอะมาก ลืมบอกไปฮะว่าออร่าเนี่ยซื้อด้วยเพชรนะ แต่เดี๋ยวนะท่านผู้ชมฮะ ผมไม่ได้เล่น map นี้นานมากจนผมนั้นลืมไปแล้วว่าผมลืมซื้อ game pass แนวนี้ได้ยังไงฮะ game pass เพิ่มการใช้สัตว์เลี้ยงฮะ 3 ตัวราคา 400 Robux ไม่ซื้อก็แปลกแล้ว โอเคมาฮะ 400 Robux จัดไปฮะ เพิ่มอีก 3 ตัวนี่คือมันจะคูณเงินค่อนข้างที่เยอะมากนะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มอีก 2 ครับ ถ้าเกิดเพิ่มอีก 2 เนี่ยราคา 250 Robux ก็คือก็จะกลายเป็น 8 ตัวเลยใช่ไหมที่ผมนั้นจะสามารถใช้สัตว์เลี้ยงได้ โอเค แค่นึกถึงจำนวนเนี่ยก็ขี้โกงแล้วฮะ มา 250 Robux เรียบร้อย แล้วก็ใช้สัตว์เลี้ยงได้ 8 ตัว แบบนี้สิฮะผมถึงจะชอบ โอเค แต่ขอ craft ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้ผมสามารถใช้สัตว์เลี้ยงได้ 8 ตัวท่านผู้ชมฮะ นั่นหมายความว่าเงินนั้นก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมมากเลยถูกไหม เดี๋ยวมาดูกันว่าตัดต้นไม้ต้นนี้จะได้เงินเยอะแค่ไหนครับ ตอนนี้มี 8.9 ตอนนี้ได้มา 9.4 แล้วก็ถ้าเกิดตีต้นไม้นี้หัก มันก็ไม่เท่าไหร่นี่นะ <laughs> เดี๋ยวนะมันก็ไม่ได้เยอะขึ้นเลยอ่ะ มันสรุปแล้วมันคูณอะไรกันแน่ มันคูณ damage หรือมันคูณเงินอ่ะ แต่ว่าขวานถัดไปราคา 12 โอเคใกล้ได้แล้ว มาทำการซื้อฮะ damage 10 O 10 O เหรอ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าต้นนี้จะให้เงินผมเยอะแค่ไหนนะครับ เลือด 11N เลยนะ แต่ว่าเจ้าขวานอันนี้ damage 10 O ไหนจะมีในเรื่องของ booster damage เข้าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะได้ damage ที่เยอะขึ้น และก็ตอนนี้ได้มาที่ 15 TDD โอเคอยู่นะท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดผมสามารถที่จะตัดต้นไม้เจ้าต้นนี้ได้หลาย ๆ ต้นเนี่ย ผมก็อาจจะได้เงิน 100 TDD ที่ง่ายยิ่งขึ้นถูกไหมขวานถัดไปฮะราคา 100 โอเคโอเค เดี๋ยวผมจะเก็บให้ครบ 100 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อขวานสุดท้ายของดินแดนนรกเลย ตอนนี้ผมมีเงิน 145 TDD ท่านผู้ชมฮะสามารถที่จะซื้อเจ้าขวานอันสุดท้ายได้แล้วนะครับ ขวานจากนรกซึ่งหน้าตาค่อนข้างเท่มาก ทำการซื้อมาฮะ damage 49.99 O โอเค damage เยอะแหละ แล้วก็ ผมบอกเลยครับว่าเจ้า map นี้ดีไซน์ในเรื่องของขวานได้เท่มากๆท่านผู้ชม ไหนมาทำการฟาร์มเจ้าต้นไม้ลูกตาปีศาจนี่หน่อยสิ ซึ่ง damage เยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดท่านผู้ชมฮะ ปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดใช้ขวานอันเก่าเนี่ยต้องใช้เวลานานมากนะกว่าจะตีเจ้าต้นนี้แตกหรือว่าหัก ซึ่งดินแดนถัดไปฮะต้องใช้เงิน 200 ตอนนี้ผมมี 93 อาจจะใช้เวลาอีกแค่ไม่นานท่านผู้ชมฮะเผลอๆอาจจะไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำเพราะว่าเจ้าต้นไม้ปีศาจนี้นะครับมันให้เงินที่ค่อนข้างเยอะท่านผู้ชมเห็นไหมผมได้มาที่ 100 แล้วต้นหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ประมาณ 50 TDD เลยมั้งน่าจะใช่ท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเนี่ย149 แล้วมันโอ้โหมันเยอะอยู่นะ เรียบร้อยฮะ 200 TDD โอเค มาครับ ปลดล็อกดินแดนนิวเคลียร์เลย ซึ่งนี่คือดินแดนล่าสุดที่อัปเดตเข้ามาท่านผู้ชมฮะ ก็น่าจะเหมือนกันเลยถูกไหมแล้วนี่คืออะไรอ่ะ นี่คือธนาคารเหรอ โอ้ เดี๋ยวเจ้าแบบนี้มีธนาคารด้วย ซึ่งในธนาคารนะครับ เราสามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงไปฝากได้ ซึ่งผมก็น่าจะยังไม่ฝากนะครับ แต่ว่ามันฝากได้แค่สัตว์เลี้ยงเหรอ อ๋อ มันฝากได้แค่สัตว์เลี้ยงฮะ ไม่สามารถที่จะฝากเงินฝากเพชรอะไรได้นะ และก็ที่นี่ฮะมีไข่ฟองใหม่ด้วย ราคา 150 DE โอเค ลองเปิดมาดูฮะ ดูหน่อยว่า damage เยอะไหม ได้ระดับ common มาฮะ ขอดู damage หน่อย 1 ล้านเหรอ1 ล้านเองเหรอ 1 ล้านนี่ผมถือว่ามันน้อยนะ คือถ้าเกิดผมได้ระดับ epic มาเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่านี้ไงท่านผู้ชมฮะแต่ต้องบอกเลยครับว่าสัตว์เลี้ยงเจ้า map นี้มันออกค่อนข้างยากมาก โอเค ก็ลองเปิดดูว่าเผื่อเราจะได้ของดีมาและโอ้โห common แบบรัวๆ
A few moments later.
ผมเปิดได้เจ้าตัว 14% มาฮะ ขอดู damage ของเจ้า 14%หน่อย นี่คือเจ้าตัวระดับ rare ของเจ้าไข่ฟองนี้นะครับ มันคูณอยู่ที่4ล้าน2แสน ซึ่งผมอาจจะพูดสลับไปบ้างนะ แบบว่าคูณ damage เอยคูณเงินเอยก็อย่าว่ากันเลยท่านผู้ชมฮะ มันติดปากนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ก็ขอใช้สัตว์เลี้ยงเซตเดิมดีกว่าท่านผู้ชมฮะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันคูณเยอะกว่าเยอะเลยนะฮะ คูณ 260 ล้านนี่ถือว่ามันเยอะมาก และก็แน่นอนครับว่าที่นี่มีขวานอันใหม่ด้วย เริ่มที่ขวาน toxic ฮะ เป็นขวานพิษนะครับ ราคาเริ่มต้นที่กลมๆเลยนะ 250 TDD damage 749 O ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็แพงสุดเนี่ยอยู่ที่ 15 QDD โอ้โห เดี๋ยวนั้นหน่วยอะไรเนี่ย เอาล่ะ เพื่อที่จะหาเงินให้ง่ายครับ ก็ตัดต้นไม้เลยท่านผู้ชม แต่ก็ต้องบอกตรงนี้เลยท่านผู้ชมฮะว่าต้นไม้นิวเคลียร์ที่นี่เนี่ยมันแข็งจริงๆท่านผู้ชมฮะเจ้าต้นไม้นิวเคลียร์อันนี้นะครับเลือดอยู่ที่ 250N คือไอ้ขวานอันนี้เนี่ยมันน่าจะ damage 49O ถูกไหมแต่นี่คือเลือดต้นไม้นะครับ 250N โอ้โหน่าจะต้องใช้เวลาในการตีนานครับแต่แน่นอนครับว่ามันน่าจะคุ้มค่านะเพราะว่าต้นไม้นี้มันก็น่าจะให้เงินกับเราเยอะแต่นี่ไม่ใช่ต้นไม้ที่ใหญ่สุดนะครับต้นไม้ที่ใหญ่สุดน่าจะเป็นต้นนี้หรือเปล่าขอดูเลือดหน่อยเลือดโอ้ 3.3 DE โอ้โหคนละหน่วยกันเลยอะผมกลับมาตีเจ้าต้นไม้เลือด 250N ต่อแล้วกันนะผู้ชมฮะเพราะว่าเจ้าต้นนั้นคือแบบเอาไว้ AFK ฟาร์มเลยก็ว่าได้เอาละขวานอันแรกของผมมาแล้วครับเจ้าขวานพิษฮะราคา 250 มาซื้อเรียบร้อยครับ damage เยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยมาจะได้ฟาร์มแบบ easy หน่อย damage เยอะขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับอย่างที่ผมบอกนะว่าเล่นไปซื้อขวานไปครับอย่าขี้งกเรื่องขวานเด็ดขาดเลยนะเจ้า map นี้เนี่ยไม่ได้เลยฮะ map นี้มันต้องใช้ขวานนะไม่ได้ใช้สัตว์เลี้ยงเป็นหลักขอดูก่อนนะว่าขวานอันถัดไปเนี่ยราคาเท่าไหร่2 QDD โอ้โห เก็บเงินกันยาวๆฮะจังหวะนี้เดี๋ยวขอฟาร์มสักพักหนึ่งเลยละกันแต่เดี๋ยวก่อนนะ booster จะหมดละต้องทำการเปิด booster เพิ่มฮะคูณ2 coin คูณ2 damage อ่ะเรียบร้อย ขวานอันถัดไปสามารถซื้อได้แล้วครับราคา 2 QDD damage 5N ท่านผู้ชมฮะเปลี่ยนหน่วยเรียบร้อยแล้วนะจากหน่วย O damage นะครับกลายเป็นหน่วย N damage เรียบร้อยแล้วซึ่งเจ้าขวานเล่มนี้ท่านผู้ชมผมว่าน่าจะสามารถฟาร์มกับเจ้าต้นนี้ได้แล้วนะและเรียบร้อยครับมันสามารถที่จะตัดต้นนี้ได้อยู่นะคือมันตัดได้ทุกขวานนะท่านผู้ชมแต่ว่าแน่นอนครับมันขึ้นอยู่กับขวานฮะว่า damage เยอะน้อยแค่ไหนแต่อันนี้เนี่ย damage เยอะฮะมันก็เลยใช้เวลาในการตัดที่ไม่นานมากและก็แน่นอนเลยว่าน่าจะได้เงินเยอะนี่ไงท่านผู้ชมฮะตัดยังไม่ทันเสร็จฮะ 1.5 QDD ถ้าเกิดตัดเสร็จล่ะจะได้เท่าไหร่น่าจะ อู้ต้นละ 2.3 เลยเหรอ 2.3 QDD โอเค ผมจะเน้นฟาร์มกับเจ้าต้นนี้แล้วกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนท่านผู้ชมฮะ เจ้าต้นไม้ยักษ์ต้นนี้ออกมาแบบสีทอง ว้าว บางคนอาจจะลืมไปแล้วนะครับ หรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเจ้าต้นไม้เนี่ยมันมีระดับท่านผู้ชมฮะ มันมีระดับธรรมดาแล้วก็ต้นไม้สีทองแล้วก็ต้นไม้สีน้ำเงินนะครับ ต้นไม้สีน้ำเงินหรือว่าฟ้าๆแบบนี้เนี่ยมันคือต้นคริสตัลท่านผู้ชมฮะ ตัดแล้วจะได้ gem หรือว่าคริสตัลนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดต้นสีทองแบบนี้ฮะ ตัดแล้วจะได้เงิน ซึ่งจะได้เงินเยอะกว่าเดิมน่าจะคูณ 2 ถูกไหมตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 11.96 QDD ถ้าเกิดตัดเสร็จผมว่าได้ 15 QDD สบายๆท่านผู้ชมฮะ มาดูกันว่าจะใช่หรือไม่15 เรียบร้อยท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ผมสามารถที่จะซื้อเจ้าขวานเล่มสุดท้ายได้แล้วครับ โอ้โห ต้นเดียวเปลี่ยนโลก damage 20N นี่คือขวานที่ดีที่สุดในเกมนะตอนนี้ท่านผู้ชมฮะ ผมได้มาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอทดสอบ damage หน่อยละกันว่า damage นั้นแรงแค่ไหนครับ ตีกี่ครั้งเอ่ยมันก็ต้องตีหลายครั้งอยู่นะสำหรับเจ้าต้นไม้ต้นยักษ์ต้นนี้ แต่ก็ถือว่าไวขึ้นกว่าเดิมมากท่านผู้ชมฮะ และก็แน่นอนครับว่าไวขึ้นแบบนี้ได้เงินไวขึ้นเช่นกันท่านผู้ชม สรุปแล้วนะครับ1เดือนที่ผมไม่ได้เล่นนั้น ผมก็สามารถที่จะตามทุกคนได้ทันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ถือว่าอัปเดตเข้ามาน้อยไปนิดหนึ่งนะ1เดือนเนี่ยอัปเดตมาแค่2ดินแดนเนี่ยผมว่ามันน้อยไปนิดหนึ่งแล้วก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำเยอะแยะอะไรขนาดนั้น ก็หวังว่าในอนาคตเจ้า map นี้จะอัปเดตเข้ามาเยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเล่นเจ้า map นี้เลยนะครับแบบว่าอุ้ยพี่นี่มัน map อะไรกันน่าสนใจจังเลยอ่ะลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ลองกดเข้ามาเล่นกันได้ท่านผู้ชมฮะถือว่าเป็น map simulator ที่สนุกอีกหนึ่ง map เลยนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนใหม่ๆครับอย่าลืมที่จะกดกระดิ่งเพื่อให้คุณนั้นไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อน See you next time.